เราให้ขอนแก่นแหมจะเรื่องเขาแหม
สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับเอฟ ซี มื้อนี้
กาฬสินธุ์
มาฮอดปั๊มปตท
กาฬสินธุ์กับเคยโปงลางนี่หว่า
เป็นการพักยกครับพี่น้องครับพักยกพักยกพักทาง
กระเทยละเอียดดิ
ก็เลยโหวต
พักทาง
กระเทยบึงมาท่านไส้
เศร้าโหวตเหรอ
สาวโหด
กระเทยร้อยเอ็ดเปียงคือเฮ็ดเพอเวิงซั่น
อุ้ยอัน
<laughs>
อุ้ยที่ป้ากันเนี่ยยังก่อนที่คาดผมแหม่น่ารักเลยอ่ะ
เออนั่นนะ <laughs>
จะว่าฉันตาหักจะว่าโล
อืม
เออ
แล้วเนี่ยห้องหอด
อันนี้ปั๊มนี่อยู่ไสจังหวัดใด
เอ่อ ปั๊มนี่ก็อยู่นี่ละจ้า
<laughs> บ่
ปั๊มนี่จะไปอยู่ขอนแก่นบ่ได้
อยู่จังหวัดใด เดี๋ยวก่อน
ฮุลิน
ฮะ
ฮุลิน
นี่พูดเล่น
โอ้ย
ฮุลินหินหานไหน
เขาสุรินทร์แล้วบ่
พูดเล่นมีทหารไหน
แมน อันนี้สุรินทร์
มาสร้างฮอด
ฮะมาสุรินทร์ด้วย
เฮาเฮาสนิทบ่
แปดสิบโลหอยกันทะลัก
ยังก่อน
<laughs>
แปดสิบโลหอยกันทะลัก
โอ้
โอ๊ย
มาเป็นจังซั่นพี่น้อง
เจ้าจะป่วยแล้วมีเอ็น เขาสวบบับเลย
อืม มีผู้ มีผู้เสียบเลย
เอ้า
โอ้หา
ดิว่าติ
งูเหลี่ยมยางไร
ตกใจเลย ตัวตายตัวแทน
อึด
อืออืออือ
อึดงูงูงู
เอา
งูเหลี่ยมนี่คือแล่นได้หั่น ผมมาแล่นได้เนาะ
ยังไงยังกาดใจ
เนาะ
เนี่ยบอยอยากเจอหน้าปุ๊กลุกชัดๆพะนะ
เออเป่าท่านในล่างงู
นี่แหละหน้าสัตว์ๆลูก
แม่
แม่ตูยูคือเฮ็ดตะปูแท้
เห็ด เห็ดตะปูให้ตัวเห็ดปวกเข่า
เฮ็ดพวกเขา
เลี้ยงสิล่ำจังไหนเอาเด้อแขนงับบ่ได้
เดี๋ยวเป็นไง
<laughs> ยุ่งติด ยกกับบ่ได้
นั่นแหละมันจะงัดออกสินเต็มที
เป็นแนวหนัง
เป็นฝี
โอ้
เป็นฝี
เป็นยังก่อน
เป็นฝีอยู่รักแร้เป็นฝี
เป็นยังก่อน มาถึงนี้ชัดๆเนอะ
เป็นฝี
<laughs>
โสด
เป็นคอลเลอร์
เฮียบอยคิดถึงปุกลุกเด้อ
สวัสดีค่ะเฮียบอยค่ะ เฮียบอยนี่ ผู้เอาโดนัทไม่เข้าแน่นอน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม ต้องจำได้ขนาดเลย
แม่นบ่ครับแม่นบอ
ตอนนี้อยู่ปั๊มสุรินทร์ครับพี่น้องครับปั๊มเขา ในเขตสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นี่ครับเป็นการพักยก หัวตั้งแต่พักที่เดียวนี่พี่น้องขนาดพักที่เดียวหัวก็ต้องฮอดนี่นะครับ
มันฮอดยัง
บ่รู้ว่าจักเหลืออีกจักกิโลจะค่อยสิฮอดศรีสะเกษ
มันมันรับกันได้
เฮาเหลือประมาณจักโลวะปุ๊ก
นั่นแหละเขาถามว่าตองอูคือกับของน้ำผู้ชาย
ปุ๊ก
ฮะ
เหลือจักกิโลวะ
เหลืออีกแปดสิบ
บวชไปหน้าเหรอครับ
แปดสิบเป็นบ่
จ้ะ
พระเอกบวชลัดออกไปทางบ้านพระเอกว่า
สิค่ำบ่นี่คือ
เอาห้องน้ำผู้ชายเหรอ
ฮะ
สิค่ำบ่
ไม่ได้เหลียวเบิ่งเลยนะเมื่อกี้นี่นะ
ป๊าดงูเหลี่ยมพี่น้องชุดงูเหลี่ยม
เดี๋ยวเป็นผู้เรียบกินหมา
อิ่มคุ้ย
งูเหลี่ยมเราบ่งูเหลี่ยมหยังนี่งูหลามบ่จังสิไล่แบบนี้
เอาห้องน้ำปั๊มนี่คืองามแท้
สุดอย่างงูเหลี่ยมหน้าหนางูเหลี่ยมเสีย
ไม่
หันหลังมึงดู งูดินชัดๆ
เอา ไปใส่เนี่ย
พี่แอนไปเอารถไปรถ
แอนไปรถบัสจ้ะ
เอาอันนี้ก็แอนมาดิ
อันนี้แอน
ปื๊ดสามคนนี่เนี่ย
ปาดนี่ศูนย์ศูนย์พี่น้อง
พ่อพันมาเอา
ตองศูนย์เรื่องวันนี้เด้อ
สามสาวนี่พ่อพันมานี่สามสาวพ่อกับปอ
อย่างมาอวดครับแต่ตัว
เอาพวกกันแล้ว
ตองสามครับพี่น้องครับ
วันที่หนึ่งตลาดต้นตาลโอเคมาหาได้พี่น้องเด้อ
โอ้ตองสาม <laughs> ตองศูนย์
อันนี้ อัน
เลขเบิ้ลแท้ๆไม่ยังนั่น
เหรียญบาท
เอามาอย่าง
เอาไปโอม
สิสะสมโอ้ยเหรียญงามงาม
เอา
เอาไปโอม
สะสมมือละร้อยจนว่าฮอดงานบวชหลาน
อืม
ปีเดือนมกรา
ปีหกแปด
แจกเขาหาแม่ป้าผู้เป็นเสียวังเขาเปิดเขาปิดวง
อืม
เอา
นี่สิเก็บไว้มือละร้อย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 
สิได้หลายปานใดวะติ
แล้วสิได้ใส่มาสิได้เหรียญมาแต่ไส
กันแลกทุกเซเว่นเด้มันมีทุกเซเว่นเด้
อ๋อ
อืม
เอามือละร้อย
เออมือละร้อย
แล้ว พอเดือนไหนบัดนี้
วันนี้ <laughs> คันว่ามันมีกินเนาะก็แกเล่นมือละร้อยละร้อย
โอ้ไล่แล้วก็อ่านแหน่
<laughs> แกใส่มือละร้อยคือกันว่าติ
อ๋อขอโทษครับ
<laughs>
อืม
อันบ่ได้อ่านคอมเมนต์ผู้ใดก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้
พวกลูกกับบ่สามารถอ่านได้เด้อ
อ
ก็บ่เห็น
ห่าลางเทื่อเราก็เพลิดเพลินไปกับม่วนไปเด้อพี่น้องนะครับบ่ได้เว้า
มันเป็นอย่างนี้ขอโทษขออภัยเพิ่ง
เพิ่นขอหมายเลขเพิ่นขอหมายเลขบัญชีปุ๊กลุกว่าซั้น
หมายเลขบัญชีพวกลูกกัน อย่าเฝ้า
อืม
แล้วสิเว้าให้ฟังว่าทำไมถึงไม่อ่านคอมเมนต์บางบางทุกคอมเมนต์เราดูหมด
อา
อืม
เรามูดูหมดแต่เรา ถ้าจะอ่านบางครั้งอาจจะเพลิดเพลินอยู่บางคนอาจจะเมืองเฮาความเพลิดเพลิน
แม่น
อืมอืม
เฮากำลังเล่นอันยังอันนี้ให้นั่นให้คนเมืองกำลังจักหัวกำลังสิยิ้ม
อืม อืม
ก็บ่ได้อ่านเนาะ
เออบัดนี้สมว่าไปอ่านจังปุกลุงนี่จังนั้นสิปล่อยมุกออกไป
มันก็มันก็เบิด
เออๆๆ
เออ
มันก็สตันเนาะค่าค่าที่
ไม่ แล้วสมมติว่ามุกมุกนี้สี่บรรทัดปุกลุกสิเรียนออกไป
อ้าว อา
อาจจะได้หัวหรือบ่ได้หัว
อืม อืม
อา
ท่านพระเอกวัดอ่านคอมเมนต์มาสวดปุ๊บ
อืม
มันหยุดทันที
มุกถ้าจะมันมามามาถือมุกหนูหนูอาจจะหยุดได้ใช่นะ
อืมๆ เก้อแม่นบ่เก้อไปเลย
อาจจะมันจะตกขมะเอิญ
อืมตกขมา
เฮียบอยขอหมายเลข
ตกขมะ
ตกขมาข้าม
บัญชีปุ๊กลุกหน่อยว่าซั้น
อาจสิตกขมาข้าม
สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่สามหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่กรุง
ครับ
ป๊าด
ไทยเด็กหญิงอภิชัยสุพนัท
โอ๊ยอีกรอบ
โอ้
สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งหกเจ็ดแปดสี่
เด็กหญิงอภิชัย
ชัยวัฒน์นะครับธนาคารกรุงไทยฮะ
อ่ะอันนั้น ของพระเอกวัด
อ้าวบ่ <laughs> เดี๋ยววันมาโคราชเอาเหรียญบาทไปให้นะครับปุ๊กลุก
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คุณพี่โสภา
<laughs>
เพราะว่า ที่ที่แกเขาหาแม่ป้าผู้เพิ่นเสียมือปิดวง
อืม
ผู้เพิ่นเลี้ยงเพิ่นหยังตอนนั้นถ้าพ่อแม่เพิ่น
เดี๋ยวสิทบทุบทมทบ เดี๋ยวสิทบทบทุนเด้อปุ๊กลุกเด้อฮอด
<chuckles>
คัน
มื้อก่อน
พ่อแม่ไปเฮ็ดงานจังซี่แล้วก็สิเอาไปไว้นำแม่ป้าผู้นี้
อืม อืม
แม่ป้าผู้นี้ก็เลี้ยง มือปิดวงนั่นเพิ่นเสีย
อืม
เฮียบอยอยู่โคราชว่าซั้น
โอ้ค่ะ อัน
บ่อ่านก็สิพิมพ์ว่าซั้น
ยามมื้อเช้านี่โทรมาว่า สิถอดเครื่องหายใจ
อืม
ครับ
อันนี้อันสิถอดจังไดแม่ผู้ผู้แม่ดอกโทรมา
กอดได้ครับกอดได้
บ่ต้องถอดดอก ให้เราหายใจไปหันละเดี๋ยวสามสิบยังเหมือนเศร้าว่าเขาปิดวงยิ้มยิ้มเก่าเนาะ
อืม
สามสิบยังเจ้าหนูสิเมียพะนะ แล้วก็สิทาหลานตัว
อืม
สามสิบยังเหมือนเศร้าผู้นั้นไปเสียสามสิบยังเหมือนเลี้ยง
โอ้ดีเลย
ทาหลาน
อืมอืมเอามาในฮอดเวลาเดินทางแล้วครับพี่น้องครับ เวลาเดินทางแล้วนะครับ เอาขึ้นรถขึ้นรถเด้อ เอาจะบ่ฮอดง่าย
เอาขึ้นรถครับขึ้นรถขึ้นรถไปไปห้าไปสามโมงแล้วสามโมงแล้วไปกินห้าโมงแล้วมึงในหอดได้นี่ สองชั่วโมง
โอ้หม่องนั่งหม่องนั่งจะงามเนาะได้วิวงามบ่ ปั๊มนี่ปั๊มเฮ็ดใหม่บ่คืองามแท้ หม่องนั่งอยู่นั่งกินโอ้ ได้วิวงามขนาดเลย ไปแล้วครับพี่น้องครับสิเดินทางต่อแล้วสิเดินทางต่อแล้วว่าได้เรื่อง คือพักยกซื่อๆยังเหลืออีกอยู่ บ่น้อยโลครับพี่น้องครับ บ่รู้จักว่าสิฮอดยามใด
เขาไม่มองอ่ะกินข้าวกินน้ำ
อืมไป จวดตาเดียวเลยเด้อบัดนี้เด้อ โอ้มาเคียงให้เจ้าเติมลมแล้วบัด ไปรถไปรถเฮา ได้เวลาแล้ว
กำลังสวนกันไปซื้อรถอยู่
สิซื้อรถ โอ
ว่าว่าซื้อรถเกี่ยวมาจาก
้
ที่รถเกี่ยวเขาแล้วมันมืดผมมืดอ่ะมันก็ยังหาเกี่ยวยากแต่คนเกี่ยวเขา
ขึ้นไปขึ้นมาก็จะคว้าสิได้เกี่ยวมันสิได้เบิดหนามันบ่ดีเลย
<laughs> เบิดพอดีนะสิ
ก็ได้สิบ่ซื้อแล้วนี่มัน
ช่วยสิเอาเลยโอ้ <laughs>
ว่าสิซื้อมาเกี่ยวแต่เขาจะคว้างแล้วก็จะจอดไว้แต่นี่เฮ็ดโกโก้แต่นี่
อืมเฮ็ดโกโก้ว่าติ เอาเอา
เคยเห็นรถเกี่ยวหน่อยวะ ว่า
น้อยซ้ำใด
ครับซ้ำนี่แหละ ผมเห็นอยู่บ้านเราผมบอกเขาไปยืนผมไปว้าขวัญอยู่
มันมัน
เอาเฮ็ดได้สิแล้วง่ายหั่น
ชี้ออกเอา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 กระสอบตรงเอาคือกันกับรถเกี่ยวไงแหละแต่ว่ามันคันน้อยซ้ำนี่แหละน้อยน้อย
อืม อืม
ห้วย
เม็ดนึงกับปากเม็ดนึง
มันไปไหลเขาไหลไปไปออกกัน
ไปคืน
นั่นนั่นไม่ใช่จากหัวแต่ว่าไม่ยังก็ไม่ไม่ถูกเข้าไปเอาไป
<laughs> เอานั่นซื้อซ้ำนั่นล่ะพอดีนะ
แต่ว่ามันก็เกี่ยวได้แต่
เขาจะคว้างเลย
นุ่นๆดิ
ติ
แหง
มันมองลมเกี่ยวบ่ได้เห็นบ่
เกี่ยวลมเกี่ยวอะไร
โอ้ย
อุ้มขึ้นเอาตัวครับมันนั่น
เนาะ
ที่ลมกันเลย
เอาไปแล้วครับพี่น้องครับมาที่นี่ ได้เวลาเดินทางแล้วค่ำแล้ว
บอกยาครับ
ในบ้านเราที่ว่ารถเกี่ยวผมเกี่ยวเจ้าของ
มาหยอกรถเกี่ยวเข้า
โอ้คือขั้นอยู่บ้านเราไม่เสาเอ็นจอดหน่อย
ขั้นซ้ำรออยู่น้ำนี่ไหม
อ่ามีมีมี
เราเห็นไว้
นี่ครับครับว่าเกี่ยวเจ้าของก็จอด
มีมีอยู่หันอยู่หัน
อืม
ไว้
อยู่หันก็มีมี
แม่น มีเห็นบ่
แมน
โอ้สิดอกจะขั้นสิดอกเว้ย
หน่อยๆมีมี
ไปออกจากสองดาวตัว
เฮากับเกี่ยวครอบครัวเนาะเฮาบ่คันใหญ่
อืม แม่น
เกี่ยวแล้วเฮาก็จอดไว้เฮาก็บ่ไปรับจ้างผู้ใด
รับโสกันจนไม่ได้อยู่โสกันอยู่
อ่า เดือน รถคันนั้นเกี่ยวน่าจะความสิประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละ
เด้
ไอ้
<laughs> มันไปนาละเม็ดบ่
เย็นบ่
ฮะ
ไปนาละเม็ดบ่
แม่น
โอ้ย
เบิ่งรถรถไถนาคูโบต้าเฮา
เอ้า ก็สิบ่ใครกว่าคนเกี่ยวอยู่บ่
อ่ะ ก็สิไคอยู่แหล
ให้คน้เกี่ยวอยู่ดอก
วแต่ว่ามันก็สิ
มันขั้นหน่อย
เฮาแฮ่งสำบายเนาะ
อืม เวลาขึ้นกันท่งกันแท้ขึ้นได้บ่
มันสิบ่ได้บักโจกถากเอาติมันหน่อยไรบักโจกถากเอาดอกไปบ่ได้
ไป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 บ่ยอมเลยไปเกี่ยวผู้เดียวเด้อ
ญาติมันตีลังกาลงไหม
ว่า แต่ถ้าว่าซื้อขั้นนั้นมาข่อยก็สิไปเกี่ยวผู้เดียวข่อยบ่ยอมให้เมียนั่งอยู่หั่นก็แล้วกันนะต้องไปนำกันต้องเอามือเกี่ยวเอา
เออ
โอ้ยเขาเจ้าใส่ถุงเด้
ต้องไปนำกันมาติ
อะไรนะ
ใส่ถุง
เอ้า
ผม
ให้ใส่ใส่
ฮะ
ก็
ถุง
ให้ผู้นึงเอาถุง
ย้ายพ่อเป็นผู้ตรงอะไรตัว
ให้ผู้นึงตะแบกถุง
ใส่แล้วนี่
รถเกี่ยวหน่อยไง
เออใส่อยู่ใส่ข่อย
เขาเจ้าเขา
ไม่
สินำไปเบิ่ง
เจ้าใส่ถุงตรงเอาเด้
ไม่ดูก็ไปวางแล้วเห็นปากมันคานี่ล่ะปากมันว่านี่มัน
เด้
ให้ยายพ่อเป็นผู้ตรงอะไรตัว
เฮ้ย
ของมันใส่กระสอบเนาะกระสอบตรงไหม
ความความกว้างมันความใหญ่มันกับรถมันสิประมาณมันเกิดเป็นในกว้างกันสิบาง
อืม
เม็ดกว่าๆทนตัวแต่ว่ามีเบิดนี่มีถอยเสียมีหยังออกเบิดมีบางสีเขามันวิ่นรอดตีจะขาบหน่อยคือกันแต่ว่าจะขึ้นก็แท้ยากมัน
เจ้ มีสุแนวเนาะ โอ้ <laughs> กระเทียมมันเดียงเฮ็ดจังได๋นี่ขึ้นกันแท้เนาะมัน
ให้ให้ให้ผู้นึงอยู่ไว้
อืม
ทุกไว้ข้างนี่เอาไปข้างนี้
ตัดไม้ค้ำไว้เลย
ทุกไว้
ตัดไม้ค้ำไว้
กันหน่อย จังแล้วไปทางไหนพูดแล้วก็ไปโกงขึ้นบ่เขามาขับปั๊มอยู่บ่
เอ้ามาเขาปั๊มซื่อบ่
เอาแม่เขาปั๊ม
กลับขึ้นทางก่อนหมด
กลับขึ้นทางเขา
เอาแหม
ไปแล้วครับพี่น้องครับ
ไปตั้งหลักไม่ที่แต่ละ
โอ
ไปไป
ครับโอ้ย้ได้เขาคุ้ม
ยอ่อนซ้อนแต่เขาแท้เนาะได้กองเสนอเก่าดอกเขานี่
ตีจักมือเนาะจังอีหลายๆปานนี้ตีจักมือเนาะ
แต่เขาคุ้มเสน่ห์กับพ่อดอก
เนาะ
ก็ก็ไม่ได้ดวงสองคน
เขาเจ้าขึ้นเมียพะนะ
เขาจะว่างานเขาขืน
เจ้าขึ้นมา <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับเอฟ
เดี๋ยวที่มุ่งหาไปวนต่อเลย
ซี
แล้วก็นอนพักเรียก
ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ได้พี่น้องเด้อนะครับพ้อกันใหม่
โอ้ยกินมามา
คลิปต่อไปครับพี่น้องครับมื้อแลงครับมื้อนี้
ใส่ถุงที่นั่นเบิด
ไปฮอดครับพี่น้องครับ
แต่จะก้อนอย่างว่า
พ้อกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับสวัสดีครับ